อ้าวอ้าวไอ้นี่
จริงๆ
ไอ้นี่ไอ้นี่วอนพี่ซะแล้ว
ทำไมคุณเล่นแบบนี้คะไปเลยค่ะ ไป
ผมขอบอลด้วยครับ ผมไปแล้วครับ
บักอันเน่
ห่วย โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครู สวัสดีครับวันนี้ผมช่อง เอิร์นไดเม่ Channel นะครับดูเสื้อผมด้วย พร้อมครับ คลิปนี้ครับผมจะมาเตะบอลอาไซแฟนทั้งวันเลยนี่นะบอลนี้ก็จะนิ่มๆถ้าเด็กๆดูคลิปนี้อยู่ก็อย่าเอาไปทำตามนะครับเพราะว่า คือน้องไม่แม่นพอเว้ยคือพี่นี่แบบระดับโลกดูชื่อก็รู้ ดูชื่อก็รู้ว่าระดับโลกครับน้องๆคือถ้าไม่เก่งจริงก็จะทำตามพี่นะครับพี่มันระดับ professional เดี๋ยวเราไปแกล้งเอิญกันดีกว่าไปโม้เยอะแล้วไอ้สัตว์
หนูกาก้าเขามีเมียสวยแถมหล่อซะด้วยไม่เคยอวดตน เขามาจากละตินอเมริกาลีลาทุ่งท่าเขาเทพ เขาว่าขนมจะยิงถล่มไม่ปีกระจุย เทพจริงๆเลยกาก้า
เล่นอะไร
เขาอันนี้เขากำลังซ้อมฟุตบอลอยู่พรุ่งนี้เขาก็แข่งแล้ว
จริงเหรอ
ดูการปั่นโค้งๆของเขานะ ดู
บาย
เป็นไง เป็นไง นี่เขากะจะออกจากหน้าต่างไปแล้วเนี่ยจริงๆเขาไม่อยากจะโม้
จริงเหรอ
รู้ไหม ของเขานะ
เปล่าหรอกสิ่งที่พูดมาคือโม้ทั้งนั้นอะ
อ้าวอ้าวไอ้นี่ ไอ้นี่ไอ้นี่วอนพี่ซะแล้ว
เล่นกับใคร
เล่นกับเอิร์นไดเม่ไงครับ
กล้าเนาะเดี๋ยวนี้
กล้าทุกอย่างครับพร้อมบวก
แล้วทำไมมาเตะในบ้านคะที่รักมันควรเตะในบ้านไหมคะ
พร้อมบวกครับมาเลยครับ
อันนี้คืออะไรคะ
ก็เก่งจริงก็ลุกขึ้นมา
คืออะไรคะ
คือบอลไงครับ
แล้วคุณมาเตะข้างในบ้านได้ไงคะ
นักเลงพอครับ
แล้วมันควรเตะไหมคะ
ก็นักเลงอะครับ
คุณเห็นทีวีไหมคะ
เห็นครับ
ถ้ามันเตะโดนจะทำยังไงคะ
มันก็เหมือนเดิมครับบอลไม่แตกครับไอ้บอลมันสภาพดีครับ
แล้วทีวีล่ะคะ
ทีวีก็ทีวีครับมันไม่แตกครับ
รู้ได้ไงถ้าคุณไปเตะโดนมันแตกไหมคะ
ก็พอดีผมระดับโลกครับผมเตะไม่โดนอยู่แล้ว
แล้วข้างบนก็ชั้นพระ
ผมเตะไม่แรงผมเตะเบาๆ
อันนี้ก็กระจก ทำไมคุณเล่นแบบนี้คะไปเลยค่ะ ไป
ขอบอลด้วยครับ ผมไปแล้วครับ
บักอันเน่
ห่วย โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครู ทุกคนเมื่อกี้ผมเกือบเอาตัวเองไม่รอดเว้ย มันหยามชื่อเสียงของผมผมไม่ยอม ผมจะไม่ยอมว่า แล้วกูจะก้มทำไม เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค เมื่อกี้มัน หยามชื่อ เมื่อกี้มันหยามชื่อเสียงของผมเว้ยผมจะไม่ยอมเดี๋ยวผมจะล่อมาล้างจานตรงนี้ผมไม่ยอมผมจะต้องเอาคืน ผมต้องแกล้งมันให้ได้เว้ยผมจะทำให้มันหัวร้อน ที่รักจานเต็มเลยอ่ะที่รักมาล้างให้เขาหน่อย
จานอะไรเขาเพิ่งเดินไปล้างเมื่อกี้
เนี่ยโอ้ยที่รักจานเยอะ โอ้จานเยอะอ่ะโอ้เขาทำไม่ไหว
ไปล้างเมื่อกี้
เออมันดูใหม่จานมันสกปรกไม่ฝุ่นน่ะเขากินไม่ลงนะเนี่ยกับข้าวเนี่ย ดูดิโอ้โหดูโอ้โห ทำไมไม่รู้จักล้างจานเลย
เขาเพิ่งไปล้าง
เออมา เร็วเร็วเนี่ยโอ้โหจานเยอะเลยดู เออเอาล้าง
ก็ว่าเธอเพิ่งล้างเมื่อกี้เองนะ
ไป มันสกปรกไงเธอล้างไม่สะอาด
อะไรคิว
เอาจริงๆ เออล้างไปแค่นั้นแหละ เออ
มันจานสะอาดตรงไหนเธอทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะวันนี้เธอเป็นอะไรอ่ะเขาบอกว่าเขาเพิ่งเลิกงานมาไงมาเล่นอะไรแบบนี้เนี่ย
ผีกากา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 
ไม่ใช่เรื่องเล่นไหมเธอชอบเล่นอะไรแบบนี้มันไม่ดีเลยนะเธอรู้ไหมเธอโอ๊ย
โอ้รัก เขาอยากแกล้งเขาอยากแกล้ง ไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้งเขาก็บอกอยู่ว่าเขาซ้อมฟุตบอล เป็นโค้ชให้หน่อยครับสวัสดีครับโค้ช ผมมาฝึกซ้อมครับผม
ที่รักไม่น่ารักเขาจะเลยบอกเลย
เอาก็เป็นโค้ชให้เขาสิ
วันนี้
เดี๋ยวผมจะเป็น ลูกนักเตะให้คุณครับ
เขาบอกว่าเขาเพิ่งไปทำงานมาเขาเพิ่งเลิกงานเธอก็มา
สวัสดีครับโค้ช สวัสดีครับโค้ชสวัสดีครับ ผมฝากตัวด้วยครับผม ฝากตัวด้วยครับ เอาโค้ชยิงผมทำไมโค้ช โค้ชอย่าทำร้ายผมเดี๋ยวผมไม่มีแรงนะโค้ชโอ้ยโอ้ยโอ้ยเธอ
เธอจะเตะบอลไหมเลิกเตะยัง
โอ้ยเลิกแล้วเลิกแล้วครับ
เลิกไหม
เลิกแล้วครับ
จะเลิกไหม
อย่า
เลิกเตะบอลไหม
โอ้ยเสื้อเขาเข้านะเลิกแล้ว
ไหม เลิกไหม
เลิกแล้วยอมแล้ว ขอโทษครับโค้ช
ไปเตะข้างนอก
ขอโทษครับโค้ช
เตะข้างนอก
ครับผม โอ้ยโค้ชใจร้ายนะครับ
อย่ามาทำเธอมันบอกแม่นแนว
โค้ช โค้ชรอผมด้วย
ไปไกลหน้าเธอ
เสื้อดำไหมเนี่ย ถือว่าแบบว่ามัน อีกนิดนึงแต่ก็ ไม่เอาแล้วว่ะเสื้อผมแบบเปื้อนอะ เสื้อระดับโลกผม ที่รักเฮ้ยไม่ใช่โค้ชครับโค้ชครับ ผมเมื่อกี้ผมขอโทษครับ คือผมแค่มาแกล้งโค้ชครับ พูดหน่อยสิโค้ช
เหนื่อย คุณแกล้งฉันกัน
โค้ชทำร้ายผมได้ไงโค้ช
ก็
ต้องฝึกฝนผมสิครับไม่ใช่มาทำร้ายผม
ก็เขาบอกให้ไปเตะบอลข้างนอกเขาก็มาเตะข้างในเธอจะเตะอะไรเขาอ่ะ
เขาไม่ได้เตะอัดเธอเลยเขาเป็นนักเตะเธอเป็นโค้ชแล้วเขาสิเธอก็ต้องสั่งให้เขาทำนั่นทำนี่
โค้ชอะไรสวยขนาดนี้
โอ้ตายแล้วโค้ช เขาจับโค้ชเป็นแฟนได้ไหมครับ
ไม่
ทำไมอะครับ
อยากให้เป็น <laughs> อยากให้เป็นเมีย
โอ้ยโค้ชไม่ค่อยเลยนะโค้ชไม่ค่อยเลยนะโค้ช เบาๆหน่อยโค้ช
ทำไมอ่ะ อัดคลิปทำไมหรอ
ก็คือผมเป็นนักเตะระดับโลกนะครับผมจะมา
เอาความจริง
กูแกล้งมึงไงเวน จบไหมตรงๆเลย เขาก็แค่เห็นอยากเห็นรอยยิ้มเธอเฉย จริง เข้าใจไหมโค้ช โค้ชน่ารักอย่างนี้ไม่ทำร้ายหรอก
เฮ้ยพี่โอ
bye bye แล้วเจอกันใหม่นะครับผม
งอน
bye bye ก็งอนก็งอนไปเลยงอนก็งอนไปเลยโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ผมด้วย วันนี้ก็ไม่ค่อยสำเร็จเท่าไหร่นะโค้ชไม่ค่อยกระตือรือร้นเลยอะโค้ช ใช้ไม่ได้เลยโค้ช โค้ชกาก
มึงยังไม่จบอีกเหรอ
แค่นี้แหละกูต้องการแค่นี้แหละ โอเคไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย see you again.